หนังสือเล่มนี้เหมาะสมกับผู้ที่กำลังจะสร้างห้องประชุมหรือห้อง Conference Room ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี หยิบหนังสือเล่มนี้เข้ามาอ่านก่อน
โจทย์ที่ได้นะคะ ตอนแรกก็คือว่าจะทำยังไงให้หนังสือเล่มนี้ represent บริษัท ก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์เขาจะเป็น professional ทางด้านออกแบบ interior เรื่อง lighting ดูเรื่องเสียง sound audio acoustic system แบรนด์แข็งแรง เราจะทำยังไงให้หนังสือเล่มนี้ represent พอคนเปิดดูปุ๊บ เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นบริษัทนี้ เราก็เลย come up ว่ามันจะมีคอนเทนต์ที่จะต้องให้ความรู้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพที่เป็นผลงานของบริษัท รูปภาพก็จะต้องแข็งแรงด้วย ก็เลยเป็น coffee table book style คือจะเป็น magazine เปล่าๆเงี้ยไม่ไม่ได้แน่นอน จะต้องเป็น box หรือจะต้องเป็น slip on ที่พิเศษขึ้นมาจาก magazine ปกติ
รูปแบบในการนำเสนอที่เป็นหนังสือ hard copy ในปัจจุบันนี้หายากเต็มทีแล้วนะครับ ซึ่งใจส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบหนังสือที่เป็น hard copy ที่จับต้องได้นะครับ เนื้อหาต่างๆในหนังสือเล่มนี้ก็จะแสดงถึงตัวอย่างนะครับ แล้วก็แนววิธีการคิดที่ใช้ในการดีไซน์ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณนะครับ ว่าการเกิด Conference Room มันเกิดขึ้นมายังไง แล้วก็ฟังก์ชันของห้องต่างๆ ที่มันจะทำให้มีความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างห้องประชุมเนี่ยนะครับเป็นมาอย่างไรตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันจนถึงทิศทางในอนาคตของ Conference Room หรือห้องประชุมที่จะเกิดขึ้นต่อไป ผมมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์กับผู้บริหารที่กำลังจะสร้างห้องประชุมมากนะครับ เพราะว่าทำให้ผู้บริหารเนี่ยเข้าใจถึงภาพรวมและรายละเอียดต่างๆ ที่จะนำมาใช้ทำห้องประชุมที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และตรงตามความต้องการของแต่ละท่าน